โอ้เดี๋ยวหลวงพ่อขอมมาครับเนี่ยครับ เนื้อเงินครับ หลวงพ่อขอม สวยๆครับองค์นี้แท้ครับ แท้แน่นอนครับ โอ้ใส่จนสึกไปแล้ว นี่หลวงพ่อขอมนะครับเด้อวัดหยังน้อนี่เนาะ นี่ครับ ผู้ไทยกับบรูกันว่าวัดใดครับ สวยๆๆครับองค์นี้ เนื้อเงินครับ หลวงพ่อขอมมาสัก ขอใคร สลอมอมาหลวงพ่อขอมครับผม องค์นี้สวยมากนะครับ เนื้อเงิน สวยๆครับ อืมใส่ยันสึกไปแล้วครับ นี่ อืมโอเคเลยครับ โอเคเลย หลวงพ่อขอมนี่สวย ว่าแท้แน่นอนครับเบิ่งสภาพเหรียญแล้ว น่าจะแท้ครับ นี่ครับ อ่าโอเค โอเคครับผม สวยครับ สวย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  อืม